ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยหมอวีต้าจาก Nature Gift เหล้าทำลายมิตรภาพชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสาม โชคชะตาเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้แต่เราเชื่อว่าหลังความโชคร้ายมักจะมีเรื่องดีๆตามมาภายหลังเสมอ จึงเป็นที่มาของ The Jinx กวนป่วนซ่า ความสนุกที่ไม่อาศัยหน้าตาแต่อาศัยความจิงส์หรือความสวยที่จะมีกวนศิลปินคนดังมากหน้าหลายตาแวะเวียนมาสร้างความป่วนความซ่าท้าโชคเย้ยชะตาทุกวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้สำหรับกวนสุดแสบที่ยกกวนมาป่วนมาซ่าใน The Jinx ของเราในวันนี้เป็นกวนที่มาพร้อมกับความสามารถในการร้องเพลงจากเวที The Star ค้นฟ้าคว้าดาวมาดูกันสิว่าเหล่าค้นฟ้าคว้าดาวเมื่อต้องมาเจอกับ Jinx Man หรือตัวสวยจะเกิดอะไรขึ้นไปพบกันเลยครับ โดม แกงส้ม ฮัท เฟรม และสต๊อปจาก The Star แปดค้นฟ้าคว้าดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Jinx กวนป่วนซ่า
The Jinx กวนป่วนซ่า บอกเลยครับวันนี้เป็นเทปแรกนะฮะสนุกสนานแน่นอนนะครับที่สำคัญเนี่ยรายการของเรานะครับจะมีศิลปินดาราโอ้โหจัดกันมาแบบเต็มที่แน่นอนนะครับเพื่อมาแชร์ประสบการณ์โชคร้ายรวมไปถึงเล่นเกมกับเราด้วยบอกเลยว่าเกมของเรานี่จัดเต็มแน่นอน
ครับขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่ารายการ The Jinx กวนป่วนซ่าของเราเป็นรายการที่ไม่ต้องใช้ความสามารถ
ไม่มี
ไม่ต้องใช้หน้าตา
ไม่มีเหมือนกัน
ใช้แต่โชคชะตาล้วนๆอืมสำหรับใครนะฮะที่ได้เป็น
โอ้ยนั่นยิ่งไม่มีใหญ่
The Jinx ของเราจะได้รับบทลงโทษอย่าง <laughs> สะสมอย่างแน่นอน <laughs> ยังไม่พอนะฮะ เราต้องขอบอกว่าบทลงโทษของเราไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราจะให้เหล่าดาราและก็ศิลปินนะครับ มาทดสอบดูซิว่าใครจะเป็นผู้ที่โชคร้ายที่สุด รวมไปถึง เราสองคนด้วย เราก็ต้องมาจิ้งกับเขาด้วยนะฮะ
เราต้องโดนด้วย
ครับผม แต่ว่าครับใครที่เป็นผู้ที่โชคร้ายที่สุด รายการของเราฮะไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ คนนั้นแหละครับจะเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดได้รับของรางวัลกลับบ้านไปด้วย
โอ้โห
แต่ถ้าว่า เกิดเป็นเราสองคนที่โชคร้ายที่สุด
เขาก็ได้ไป
ไม่ได้
อ้าว
เราจะมอบของรางวัลนะครับ ให้กับผู้ชมทางบ้านเลยครับ
โอ้ นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะ เราอยู่กันที่ Bloody Hospital Begin นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าสถานที่เนี่ยน่าสะพรึงกลัวมาก ๆ เลยนะฮะ เหมาะกับเทปแรกของ The Jinx กวนป่วนซ่าของเรามาก ๆ เลยนะครับ และกวนแรกที่จะมาป่วนกับเราในวันนี้ก็คือ The Star แปด
อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ
สวัสดีครับ
วันนี้โอ้โหเดอะสตาร์แปด
ครับ
ให้เกียรติมาร่วมกับรายการเราเนี่ยถือว่าเป็นการประเดิมเลย
ครับ อ่ะพูดถึงผลงานดีกว่ามีผลงานเพลงอะไรกันบ้าง
อืม
เอาเลยฝั่งนู้นเลยครับเสื้อเขียว
ครับผมเพลงอะไรฮะ
ของฮัทนะครับก็ซิงเกิลแรกครับในอัลบั้มเดอะสตาร์แปดไม่ว่าจะครับผม
ผมอยากรู้ไอ้ไอ้ไม่ว่าจะไม่ว่าจะมันมายังไง
ก็ไม่ว่าจะจุดๆๆใช่ไหมฮะก็สามารถเป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าเราจะไปแบบดูหนัง กินข้าวไปตีกอล์ฟไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยฮะเราก็อยู่ตรงนี้ครับก็ไม่ไปไหนก็รักเธอแค่คนเดียว
ไม่ว่าจะงอนกี่ครั้ง ไม่ว่าจะมีเรื่องไหนให้เจอ จะรักรักเธออยู่เสมอ I wanna be with you
ของเฟรมชื่อว่าเพลงฉันขอลาค่ะ เป็นแนวร็อกแล้วก็มีสีสันความเป็นอินดี้เข้าไปด้วยค่ะ
ครับผมทำไมถึงฉันขอลาล่ะฮะ
ก็เหมือนกับเหมือนคนรักอะค่ะเขาเขาไม่รักเราแล้วอะก็แบบไม่ง้ออะลาดีกว่า ไม่ไม่รักก็ไปเลย
เขาเรียกว่าชิงชิงเลิกก่อน
ชิงเลิกก่อน
จะได้ไม่โดนบอกเลิก
ไว้นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
มันไม่มีความหมายอะไรเลยเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนเธอก็ไม่ต้องการ
ชีวิตตัวเองนี่เคยเจอแบบใน
เพลงไหม
เพลงไหมฮะ
ก็ก็มีบ้างอะมีบ้างแบบว่าบางทีแต่ว่าจะเป็นแนวแบบไปแอบชอบเขาไงแต่ว่าเฮ้ยเขาไม่ชอบเราตอบก็ไม่ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ผมอยากรู้แบบว่าสเปคคนที่ไปแอบชอบแล้วแบบว่า
เป็นยังไง
ท่านนี้ท่านนี้บ้างไหม
มีไหม
ไปแอบชอบคนไม่หล่ออะค่ะ
ผมไม่หลอกตรงไหนฮะ อ่ะสต๊อปครับ
ชื่อเพลงว่า Don't Stop หยุดไม่ได้แล้ว ก็เป็นเหมือนแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรัก ความรักของเธอที่มีให้เนี่ย มีแบบ Don't Stop หยุดไม่ได้แล้วใช่
ใจ no limit no limit หยุดยั้งใจติด speed ติด speed เร็วมาก ใจไม่จำกัดไม่จำกัดเต็มที่มีแต่ความรักไปให้เธอ
ผมของผมก็ชื่อเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะครับอันนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตเนื้อหาหลักๆเลยคงจะพูดถึงวันหนึ่งความรักมันมันจากเราไปอะไรเงี้ยครับเราก็อ้อนวอนอยากจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โดนไหมครับพี่
หล่อเลยอ่ะ
ตาจะไหลแล้วโอ้โหตาเล็ดเลือด
อย่าง
ไหล
คอเบ้าคอเบ้า
อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม
และตอนนี้เพลงก็หมดแล้วนะฮะพบกันทุกๆ
ยัง
เลยคนนะฮะ
กลับแล้วครับ
คนสุดท้ายดีกว่ามีเพลงอะไรให้กับ
ของผมชื่อเพลงนะครับรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ครับผมเนื้อหาก็เหมือนกับว่าเราเอ่อคิดถึงคนที่เรารักตลอดเวลาเลยอะไรอย่างนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แล้วก็มีเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยที่ออกมาเราเป็นดูโอกันใช่ไหม
เป็นดูโอครับ
ใช่เป็นเพลงดูโอกันนะครับชื่อเพลงว่าคนไหนโสด
อ่าพูดอย่างนี้แม่ไม่แรปให้ฟังไม่ได้
เรา featuring กันแล้ว
Featuring อยู่ไหน
Two three ยังยืนอยู่ตรงนี้ โดดเดี่ยวเดียวได้และจุดหมายใกล้ตายขึ้นทุกที ความเหงาไม่เข้าใครออกใคร แต่ทำไมมาเข้าผมแล้วไม่ออกไปสักที yeah
หน้าตาก็ไม่ได้แย่กว่ามาตรฐานอวัยวะครบถ้วนผมก็ไม่ได้พิการแต่ทำไมเรื่องรักต้องรอนาน มีไหมใครสักคนสนใจใช้บริการเย่
ที่กับที่ร้องคำอธิษฐาน
หัก
พูดถึงนี่ดีกว่า
เรื่องราว
เรื่องราวๆความซวย
แบบจริง ครับเรื่อง
ก็
จริงๆครับ
เรื่องจริงๆนะครับต่อเป็นเรื่องตอนที่ไปเที่ยวที่เกาะสมุยไปด้วยกันสี่คน ไปบนเกาะแล้วก็คือไม่มีพาหนะก็คือต้องไปเช่ามอไซค์วันแรกก็ไปถึงก็เย็นๆแล้วกลางคืนก็เตรียมเข้านอนแล้ว ทีนี้พอรุ่งเช้าก็เลยคิดว่าโอเค ไปไหว้พระกันก่อนดีกว่า แล้วก็ไปถึงก็ไปจอดรถมอไซค์แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระด้านบน ทีนี้เพื่อนเพื่อนของผมเขาก็ลืมครับ คือเสียบกุญแจค้างเอาไว้
เสร็จโจร
ก็เลยลงไปจะไปหยิบกุญแจขึ้นมา แต่ลงมากุญแจก็ไม่มีรถก็ไม่อยู่ด้วย คือไปแล้วครับ หายไปเลยแล้วกลายเป็นว่าวันนั้นทั้งวันก็อยู่ที่โรงพักครับ จากที่วางแผนว่าจะเที่ยวทุกอย่าง ทะเลไม่ได้เห็นสักนิด
พี่เล่นมาถึงทะเลแต่ขึ้นเขาก่อนเลยอะ
แล้วสรุปว่าหายจริง ๆ หรือเปล่า
หายจริงครับหายจริงครับ
หมดไปเท่าไหร่ฮะวันนั้นหมดไปเท่าไหร่จริงไปเท่าไหร่ครับ
ก็จริงไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
ค่ามอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ขึ้นไปไหว้พระได้ไหว้หรือยัง
ใช่ครับประเด็นคือยังไหว้ไม่เสร็จครับก็เลยลงมา
ถ้าไหว้เสร็จปุ๊บลงมาก็เจอ
อาจจะเจอก็ได้ เออจำไว้นะวันหลัง
เออได้เลย
โอ้โห เรื่องของหนุ่มโดม นับว่ามีมูลค่าความ jinx สูงสูง แต่ถ้าคิดว่าเขา jinx หรือว่าซวยที่สุดแล้วล่ะก็ เรามาลองฟังเรื่องของน้องเฟรมกันบ้าง ว่ามันจะ jinx ขนาดไหน
ก็มีตอนมัธยมค่ะวันหยุดวันหยุดก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไปดรีมเวิลด์นัดกันไปเจอหน้าห้างนะนั่งมอไซค์ไป ลงมอไซค์ลงผิดข้างขาไปโดนท่อ
อ๋อ
แต่ว่าสะดุ้งเลยก็คิดว่าไม่เป็นไรก็เป็นรอยแดงๆเฉยๆก็เออเดินขึ้นสะพานลอยไปหาเพื่อนดีกว่าปุ๊บสะพานก็เดินเดินรู้สึกมีคนเหมือนมีผู้ชายเดินตามอะค่ะหันไปปุ๊บ เสื้อขัดขาดผมผอมแล้วแบบหัวฟูๆดูเมาๆอะค่ะแบบหันไปเฮ้ยโรคจิตอะแล้วแบบก็เลยต้องวิ่งวิ่งไปถึงหน้าห้างก็เขาก็หาคงหาไม่เจอแล้วแหละมุดมุดไปปุ๊บก็นั่งรอเพื่อนอยู่ประมาณชั่วโมงนึงค่ะไม่มาไม่มากันสักทีก็เลยโทรถามว่าอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนบอกก็อยู่หน้าห้างเหมือนกันนี่อยู่สาขาไหนเนี่ยอยู่เลียบทางด่วน <laughs> คือก็คือบอกแค่ชื่อไงไม่ได้บอกว่าไปที่ไหนก็เพื่อนก็เออเดี๋ยวมาตรงนี้เพราะว่ามันต้องขึ้นรถตรงนั้นนะคะขึ้นรถตรงที่เฟรมอยู่ก็โอเคมาถึงปุ๊บ หารถแท็กซี่ก็ไม่มีแท็กซี่รับไปเลยพี่ไปรังสิตอะไปดรีมเวิลด์ก็ไม่มีใครรับเลยค่ะสุดท้ายก็กลับบ้าน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่ไปแล้ว
โอ้โหนี่เรียกได้ว่า
ผิดหมดเลยนะ
ความซวยอาภัพเยอะมากมาก
หลายเรื่อง
กลับบ้านโดนเมธอ่ะไปทำยังไงเนี่ยลงผิดข้างเนี่ยลงทำไม
โอ้โห โดนท่อไอเสียโดนคนบ้าตามนัดกับเพื่อนผิดที่เรียกแท็กซี่ก็ไม่มี
ครับผม
ไปดรีมเวิลด์ก็อดไป
ใช่รอยก็
จะซวยอะไรขนาดนั้นฮะ
รอยก็เนี่ยทุกวันนี้ยังมีอยู่เลย
อ้าวนี่มันสกอยนี่ฮะ
จริงๆแล้วตั้งใจให้โดน
พิตตี้รองเท้าแตะ
แล้วเพื่อนเพื่อนนัดไปไหนไม่นัดนัดไปเลียบทางด่วนใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย
ไปแว้นนะเนี่ย
โถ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 อะไรมันจะ jinx ขนาดนั้น น่าสงสารแต่ไม่เป็นไร ช่วงหน้าเรามีเกม Jinx Jinx มาทดสอบความซวยกันอยู่อีกเพียบ